ทำไมกัน ทำไมความเจ็บปวดนี้เหมือนร่างกายกำลังจะฉีกเป็นชิ้นๆ นี่มันหมายความว่า บอกข้าสิ ว่าตอนนี้เจ้ารู้สึกยังไงบ้าง เศร้าเหรอ หรือว่าเสียใจ รู้สึกเจ็บปวดที่ฆ่านางหรือไม่ นางให้ความสำคัญกับเจ้ามาก นางรักเจ้ามากขนาดนี้ เจ้าจะสิ้นหวังเพราะสูญเสียนางไปหรือไม่นะ เร็วเข้าสิ รีบอธิบายความเสียใจของเจ้าให้ข้ารู้ ข้าต้องการมันมาก ใช่จริงๆด้วย นี่คือเรื่องราวของนาง การมีอยู่ของทุกสิ่งที่นี่ขึ้นอยู่กับเจตจำนงของนาง ไม่ว่านางจะตายไปกี่ครั้ง นางก็ไม่สามารถหนีจากที่นี่ได้ เราทุกคนติดอยู่ในนี้ตลอดไป ตอนนี้นางได้หายไปจากโลกนี้แล้ว ไม่ก็โลกนี้จะหายไปกับนาง หรือไม่ก็ ตอนนี้ที่ข้ายังคงอยู่ นั่นหมายความว่าโลกนี้ต้องการตัวควบคุมใหม่ เรื่องราวที่ไม่สามารถจบแบบสมบูรณ์แบบได้ ต้องการนักเขียนภาคต่อคนใหม่ เจ้าถามข้าใช่หรือไม่ ว่าเสียใจไหม ข้าคิดว่าความรู้สึกนี้ไม่ควรเรียกว่าเสียใจ แต่ว่าที่แท้นางก็พูดซ้ำหลายครั้ง พูดซ้ำหลายครั้งขนาดนั้น แต่ก็ไม่มีความหมายอะไร ต้องขอบคุณเจ้ามาก ถ้าไม่อย่างนั้นข้าคงไม่สามารถหาแนวทางในการหาคำตอบของคำถามได้ ในเมื่อรู้ว่าเป็นแค่นิยาย ทำไมเจ้าจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังเช่นนี้ นับครั้งไม่ถ้วนในเรื่องนี้ด้วยนะ ช่างน่าสงสาร แม้ว่าเจ้าจะเล่าเรื่องซ้ำอีกนับครั้งไม่ถ้วน เจ้าก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรมนี้ได้ บางทีคำตอบที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ในโครงเรื่องของเรื่อง จะดีกว่าถ้าจะดูว่าโลกนี้จะถึงจุดจบแบบไหนหากดำเนินต่อไป ประตูเมืองพังแล้ว ท่านอ๋อง ประตูเมืองยิงเทียนจริงพังแล้วพะยะค่ะ เหล่านักรบทั้งหลาย 10 ปีของสงครามในที่สุดวันนี้ก็ทลายเมืองเทียนจริงได้ ในเมืองนี้เต็มไปด้วยทองคำทั้งหมดเพื่อความสุขของชาวเรา คนที่จับตัวฮ่องเต้ได้ ผู้นั้นจะได้รับรางวัล บุกเข้าไป หลังจากที่ได้แยกตัวจากโครงเรื่องข้าก็ได้รับอำนาจการควบคุม เสด็จพี่คำสัญญาของกระหม่อมในวันนั้นได้ทำสำเร็จแล้ว นับจากนี้ไป โลกนี้ไม่ว่าทุ่งหิมะ ทะเลทรายสีเหลือง หรือว่าจะเป็นทั้ง19แคว้น เมืองอันกว้างใหญ่ที่มีคนอยู่มากมาย ทุกคนจะกราบแทบเท้าของพระองค์ จะไม่มีใครกล้าละเมิดเจตจำนงของพระองค์ และความสำเร็จของพระองค์จะถูกยกย่อง จากผู้คนที่อยู่ห่างออกไปหลายพันลี้ รีบลุกขึ้นเถอะนะหลี่ชาง เจ้าคือผู้มีส่วนร่วมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการปกครองแคว้น ดินแดนอันไร้ขอบเขตนี้ ถูกซื้อด้วยเลือดและหยาดเหงื่อของเจ้า เจ้าบอกข้ามาสิ เจ้าต้องการอะไร ต่อให้เป็นชีวิตของข้า ข้าก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ ข้า ต้องการอะไรอย่างนั้นหรือ ข้าน่ะเหรอ ข้าต้องการอะไรอย่างนั้นหรือ ในตอนที่ข้าเริ่มเขียนนิยายของตัวเอง ข้าไม่คิดว่าปัญหานี้จะอยู่กับข้านานขนาดนี้ ข้ามีความทรงจำอันยาวนาน มีอำนาจสูงสุด และก็มีทรัพย์สมบัติมากมาย ข้าเห็นรูปลักษณ์อันกว้างใหญ่ของโลกใบนี้ และยังไปถึงอนาคตอันไกลโพ้นอีกด้วย ข้าไล่ตามตัณหาของข้าราวกับจะเติมเต็มความว่างเปล่าที่คงอยู่นับพันปีนี้ แต่ข้าต้องการอะไรกันแน่ล่ะ ก่อนหน้านี้ข้าแน่ใจมาก
เสี่ยวหยูจ้า ไม่ได้นะจ๊ะ ลูกยังเด็กเกินไป และลูกก็ไม่รู้วิธีดูแลปลาตัวน้อยด้วย คุณแม่ดูแลปลาน้อย แม่จะต้องดูแลลูกจ้ะ ข้าชื่อเย่เสี่ยวหยูข้ามีพี่ชายฝาแฝดอยู่คนหนึ่ง เขาชื่อว่าเย่เสี่ยวเนียน และคุณพ่อก็ชอบไปตกปลา ดังนั้นก็เลยคิดชื่อนี้ให้กับพวกเรา ถ้าหากว่ามีวันหนึ่งข้า เจ้าจะต้องช่วยข้าจำนะ ขอร้องละ
เจ้าเคยใช้ความหลงลืมนับไม่ถ้วนเพื่อหลีกหนีจากความสิ้นหวัง ในช่วงเวลาที่ยาวนานนี้ ข้าอาจจะหลงอยู่ในเรื่องราวนี้ก็ได้ โชคดีที่ข้ายังจำชื่อของเจ้าได้ เย่เสี่ยวหยู